แจกพิกัดร้านเด็ดมาหัวหิน 51 ต้องมาลอง ร้านแรกมีชื่อว่าราดหน้าธนกิจ ร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดราดหน้ารสชาติดีมาก วันนี้เรามาลองราดหน้าทะเล โอ้โห บอกเลย หมึกแบบตัวใหญ่มาก กุ้งก็เน้นๆนะคะ ร้านนี้ราคาประมาณ 50 บาทถึง 120 บาทนะคะ ต่อมาร้านใกล้ๆกันมีชื่อว่าร้านหมาล่า 51 นะคะ ร้านนี้เป็นทีเด็ดของซอยนี้เลย หมาล่าคิวยาวมากจ้า ดึกๆแถวยิ่งยาวนะจ๊ะ เพราะแก็บต่อแถวกันยาวมากจ้า กินข้าวแล้วไม่กินหวานเดี๋ยวสันดานไพร่นะคะ มาร้านต่อไปเป็นร้านโรตีกูค่ะ ที่นี่โรตีและชาเย็นคือดีมากๆเลย ถัดมาเดินตรงไปเลี้ยวขวานะคะ ก็จะเจอร้านม้านกะเพรากะเพราพริกแห้งร้านนี้คือดีมาก และตรงไปสุดทางของซอย 51 จะเป็นทะเลนะจ๊ะทุกคน